แต่ต้องมาตอนเยี่ยมตอนเช้า
ที่มีชื่อเข้าเยี่ยมไหม
เนี่ยกำลังที่เข้าไปทำเพราะวันแรกนี่กำลังเอาบัตรเข้าไปทำ
นี่ก็คือคนระยะกักตัวแล้ว
มันเพิ่งจะวันแรก
วันแรกโอเค
อ๋อวันนี้เพิ่งอนุญาตให้เยี่ยมวันแรกเลย
คน
ก็เลยไม่รู้ว่ามีชื่อใครบ้าง
ไม่ได้ประสานทางญาติทางลูกสาวอะไรเขาหรอกเพราะพี่ก็
ค่ะ วันแรกที่คุยกับโกทรได้พูดไหมว่าเดี๋ยว
จะมาเยี่ยม
จะมาเยี่ยมอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกที่คุยกันเนี่ยก็ เข้าใจว่าคงได้อนุญาตประกันตัว ไม่ได้คิดว่าจะเข้าจะมาเยี่ยมถึงนี่แม่
ก็คือผิดคาด
แป๊บนึงนะคะ
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาฟัง
ได้เลยครับครับ ครับ ก็ที่เมื่อกี้น้องถามนะสำหรับผมอ่ะก็เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งต้องตื่นแต่เช้าถ้าไม่ใช่คนดีๆอย่างพี่ธรผมเรียนตรงๆยังไม่ตื่นหรอก <laughs> นะก็วันนี้มาถึงตรงนี้กันแล้ว การเข้าเยี่ยมเนี่ยผมมาใน ฐานะผมส่วนตัวกับพี่ธร ผมไม่ได้ประสานคุยกับทางครอบครัวพี่เขาคือทางลูกสาวหรือทางทนายความนะว่านี้ก็จะเข้าเยี่ยมในส่วนเป็นปกติทั่วไปครับ วันนี้ ตั้งใจมาเนี่ยมันมีเรื่องใน ที่ผมอยากคุยพูดเป็นประเด็นก็ได้สัก3ประเด็น เรื่องแรก แนวทางการต่อสู้คดี อย่างที่ผมบอกว่า จากการที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาทำการสืบสวนสอบสวนมา มัน ไม่ตรงตามข้อเท็จจริง ซึ่งพี่ธร บอกเล่าให้ผมฟังแหละ และลักษณะการทำงาน ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีธง มีธง ว่า อย่างที่เป็นข่าวนะก็คือพี่ธรวางแผนเตรียมการไต่ตองไว้ก่อนเพื่อจะสั่งฆ่า ผู้ตาย มัน คือเรื่องนี้ถ้านี่คดีเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันถึงหน้าวันนี้มันก็ร่วมสัปดาห์ มัน ถ้า เอาอีกท่าหนึ่งก็ได้คือโตมาเนี่ยโตแต่ตำแหน่ง ทำงานกันเป็นไหมตำรวจพวกนี้ วันนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องฟังผมแล้วเขาสามารถเนี่ยที่จะบอกกับพวกน้องๆทุก คนได้เลยทุกสำนักว่าคดีเนี้ยเกิดขึ้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงจากการที่ได้ สอบปากคำเอาแค่ฝั่งทั้ง7คนก่อนรวมถึงพี่ธรด้วย และการตรวจร่องรอยพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุวันเวลา นิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์หลักฐานมันต้องมีผล นะแม้ว่าชั้นต้นก็ตามนะใน ชั้นสืบสวนเนี่ยมันก็จะพอฟังได้แล้วคุณก็ไปทำกันสิคุณทำโทรศัพท์ตรวจในวิถีกระสุนอะไรคุณพูดแล้วพยานคือเอาที่อยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ย7ปากนะ สอบเป็นไหมเนี่ย7ปากเนี่ยนะ นี่ถ้ามันไม่จริงนะ มันต้องแตกแล้ว แต่เพราะมันจริงอะแล้วมันไม่เข้าเป้า มันก็เลยพยายามเนี่ยที่ผมบอกอะก็พยายามจะบิดเบือนเพราะรับนโยบายรับคำสั่งใครมาเปล่า เนี่ยมันถึงให้ทุกอย่างมันก็ยังดู ไม่มี ข้อสรุปให้กับพวกท่านได้ไม่ต้องมาฟังผมเลย ก็ถึงบอกว่าเนี่ยทำงานกันแบบนี้แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะมัน ถ้ายัง นี่ทำ เงินเดือนภาษีทำงานต้องสนองรับใช้ประชาชนความยุติธรรมความถูกต้องไม่ใช่รอคำสั่งนโยบายจากฝ่ายการเมืองอย่างเดียวเพราะงั้นบ้านเมืองนี้ก็มันก็ไม่ต้องมีละพวกคุณน่ะไม่ต้องมีละองค์กรนี้ถูกไหมให้ประชาชนให้ผมพวกคุณและพวกเรามาทำงานกันเองดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องแนวทางการต่อสู้เนี่ย พี่เขาอยู่ข้างในเขาคงไม่ทราบหรอกผมก็เชื่อว่าพี่เขาก็คงไม่รู้ภายในคงไม่ได้มีใครนำข้อมูลข่าวสารโดยละเอียดนะอาจจะมีการสอบถามเบื้องต้นราชทัณฑ์อาจจะบอกกับพี่เขาได้แต่ผมเชื่อว่าพี่ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียด เพราะเขาไม่ได้กังวลอะไรวันแรกที่เจอแต่วันนี้ออกมาเดี๋ยวจะบอกให้ว่าพี่เขามีความรู้สึกยังไงบ้างซึ่งผมก็จะต้องไปพูดรายละเอียดว่าขณะนี้ข้างนอกมันเขาทำอะไรกันมันพูดมันปั่นอะไรถูกไหมและต้องบอกผบ.ตร.ด้วยนะไอ้พวกที่ใช้ปากนะเรารู้มาก ดำเนินคดีมันด้วย
ใครบ้างคะบอกได้ไหม
นะ ก็มันพูดกันเยอะแยะไปหมดไปรับงานกันมาเป็นสิบสิบล้านอะไรมือปืนเดี๋ยวนี้มีไหมนี่หางานให้หน่อยเดี๋ยวผมจะ ปั้นพวกนี้ขึ้นมาถ้ามันรับงานกันได้ที30 ล้านเนี่ย ใช่ไหมมันไม่มีก็ผมบอกแล้ว ที่นี้มันมีไปแล้ว คนรุ่นใหม่มือปืนเก่าๆมัน อ่อนแรงหมดมันเหนียวไม่ไหว แล้วไอ้เรื่องนี้ พวกน้องๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่มันควรจะ มีอยู่ในสังคมอีกต่อไปแล้วไม่มี
คือณวันนี้ท่านก็ยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของโกธรอยู่
นะ ผมเชื่อตั้งแต่ วันแรก ที่ ได้ฟังจากปากพี่ธรก็คำแรกที่พี่เขาพูดกับผมก็คำถามแรกผมก็ไม่ต้องไปถามอะไรเยอะผมก็ถามว่าเรื่องจริงเป็นยังไงคำนี้แล้วมันก็พี่เขาก็ตอบมาแล้วหลังจากนั้นมันก็โอเคใช่ไหมเราก็ค่อยถามตรงนู้นบ้างตรงนู้นนี่ตรงนี้หน่อยส่วนรายละเอียดไอ้ในคดีนะมันผมไม่คือที่ไปพูดกันนะผมไม่ได้ต้องถามแบบนั้นหรอกเพราะผมถามจากปากพี่ธรแล้วมันก็มี มันก็โอเคละใช่ไหม
ไม่คิดว่าโกธรอาจจะโกหกเราเหรอคะ
โอ้โหอย่างนี้นะถ้าวันนี้ผมก็ต้องเอาหน้ามุดดินหรือไม่ก็ไปอยู่ข้างในกับพี่เขาเลยดีกว่าถ้าพี่เขา คบกับผมมาขนาดนี้แล้วพูดกับผมแบบนี้
เราเชื่อมั่นขนาดนั้น
<laughs> ใช่ไหม
เออ
ไม่ก็เรารู้จักเขาดีอยู่แล้ว
ก็มัน ก็
อืม
นั่นไง
แต่พี่ออกตัวแรงมากเลยนะพี่
เออ
ก็มันไม่ใช่ออกตัวแรงมันเรื่องจริงอ่ะ
ในครั้งนี้ อืม
เออ
เรามันเรื่องจริงอ่ะใช่ไหมแล้วผมไปไหลตามกระแสไอ้คนไม่รู้เรื่องพวกนั้นผมทำแบบนั้นได้ไหมล่ะแล้วเราก็เห็นอยู่ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรอ่ะมันมีเบื้องหลังอ่ะมันมีผลประโยชน์มีเงินก้อนโตๆเป็นร้อยร้อยล้านรออยู่ มันอยากได้กันไหมล่ะมันก็อยากได้กันทั้งนั้น แล้วโอกาสแบบนี้
อย่างคุณอัจฉริยะเขาบอกว่าคุณสันธนะไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ก็ปล่อยมันเถอะไอ้ป้องเหน่งเนี่ยไปเถอะไม่รู้จักผมจริงอย่ามาพูดเอ่ยชื่อผมด้วยนะไอ้เดี๋ยวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเวลาเจอตรงไหนก็ไหว้จะแทบจะไหว้ผมแทบจะถึงหน้าอกมันจะเขกกะโหลกมันต่อหน้าแล้วพอมันอยู่หน้าอย่างเงี้ยมันก็พ่นไปจังเอาเถอะเองข้ามไปของเองเถอะอยากพูดอะไรพูดไปแต่คนที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบไอ้แบบพวกนี้นะไอ้ปากพวกนี้นะถ้าปล่อยทิ้งไว้นะสังคมมันพวกน้องก็มันก็ใช่ไหมมันก็อาจจะไปผิดทางเหมือนหลายๆบางคดีไอ้คนพวกนี้มันมีไงแล้วมันก็ใช้เนี่ยมันก็ช่องทางมันอยากจะมายืนอยู่ตรงนี้แบบนี้ผมไม่ได้อยากรบกวนพวกน้องๆจริงๆนะแต่ว่ามัน ความจริงมันต้องมีในสังคมนะวันนี้ผมถึงต้องมาแบบนี้ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วเรื่องที่สองประเด็นก็คือ การยื่นประกันตัว ศาลเนี่ยท่านจะพิจารณาผมไม่ได้ไปก้าวล่วง หลบหนีพี่ธรจะหลบหนีไปไหนอายุป่านนี้นะแล้วพี่เขาก็ที่ปาจีนพี่เขาก็มีไร่มีสวนมีอะไรเขาชวนผมไปตั้งหลายที่ผมก็ มันก็จะไปกับพี่เขาได้สักกี่ครั้งเขาก็มีใช่ไหมแล้วเขาก็เกิดไม่ใช่เกิดเหมือนพี่เขาก็เติบโตมาที่นี่อยู่จนอายุปูนนี้พี่เขาจะหนีไปไหน ยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน นี่ ถึงณวันนี้เดี๋ยวผมก็จะ รอเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวใช่ไหมเพราะเราก็จะต้องยื่นเหตุผลว่าไอ้เรื่องพยานหลักฐานเราก็ไม่รู้จะไปยุ่งเหยิงทำไมพวกคุณมีหน้าที่คุณเก็บแต่คุณเข้าไปกี่รอบแล้วพวกคุณไปเข้าไปทำลายพยานหลักฐานหมดเห็นเข้าออกเข้าออกจริงวันแรกวันเดียวเนี่ยมันก็ต้องจบเก็บไปให้ถ้วนแล้ววันนี้ก็สรุปได้แล้ว คุณก็ไปเก็บอยู่นั่นไม่รู้ไปกันกี่รอบไปเก็บทำอะไรใช่ไหมพี่เขาก็ไม่ตัวก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นการรวบรวมพยานหลักฐานของคุณนะวันนี้มันยังไม่เสร็จสิ้นอีกเหรอกระบวนความของพวกคุณเนี่ยแล้วคุณมีหน่วยงานเยอะแยะมากมาย ทำอะไรกันนะใช่ไหมอ้าว มันก็แค่สองประเด็นใช่ไหมส่วนเรื่องหลักประกันอะไรความพร้อมมีอยู่แล้วศาลท่านจะเมตตาให้เราวางหลักประกันอะไรเท่าไหร่กระทั่งตัวผมเดี๋ยวผมก็ตัวผมไปเป็นประกันให้ศาลด้วยนะถ้าพี่ทอนหนีเดี๋ยวผมติดแทนพี่เขาเลยถ้าพี่เขาทำความผิด
แล้ว
อันนี้พูดแล้วนะคะ
อ่ะใช่ที่โอโททุกคำพูดผมพูดมาทุกเรื่องนะที่เกี่ยวกับผมแล้วผมต้องเคยเข้าไปอยู่ข้างในไหมล่ะสักคดี
พี่สันทนะครับ ครับ ครับ
ผมก็ไม่มีมันใช่ไหม
พี่ สันทนะครับเกี่ยวกับพยานตัวบุคคลเนี่ยเป็นห่วงไหมถ้าแกออกมาแล้วแกอาจจะยุ่งเหยิงเรื่องนี้
เรื่องแบบนี้นะ มันก็โตโตกันทุกคน แล้วถ้ามันมีว่าพี่เขาไปติดต่อไปสั่งการหรือไปห้ามหรือจะไปคิดอะไรแบบที่พวกคุณไป มโนกันนะอันนี้ก็พี่เขาก็กลับเข้ามาข้างในได้เนี่ยไม่เป็นไรถ้ามันมีเหตุถึงขั้นนั้น นะ
ค่ะ ที่ตอบ
ถูกไหมกระบวนการมันมี แล้วประเด็นที่สามเอาให้ชัดไปเลยการเมือง ในเมื่อเขาประกาศแล้วนี่ใช่ไหมเจ้าของพรรคตัวจริงเขาประทับตาแล้วนะปิดใส่ซองส่งให้เลขาธิการพรรคแล้ว เดี๋ยวชัดเจนเหมือนกันผมมีในใจ การเมืองที่จะ เรียนพี่ค่ะ แต่การตัดสินใจต้องเป็นพี่ธรนะไม่ใช่ผมเดี๋ยวผมบอกให้
ยังไง
ชัดมาก็ชัดไป
ยังไงคะ
ให้ผมอย่าให้ผมพูดก่อนไง
อ๋อ
นะแต่การเมืองเดี๋ยว รู้เองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรู้เองนะผมเชื่อว่าคนจังหวัดปราจีนก็ยังมี ที่ ส่วนจะส่วนน้อยส่วนใหญ่ไม่ทราบก็ยังมีคนที่ยัง เลื่อมใสศรัทธาการทำงานการเมืองของพี่ธร นะก็มาคุยกัน
ค่ะที่บอกคดีนี้มีการตั้งธงแล้วแล้วก็อาจจะมีการรับงานมาจากฝ่ายการเมืองอย่างเงี้ยมันไปสอดคล้องกับตอนนี้ที่ทางคุณจอยกลับมาลงอีกไหม
ก็ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาจะรักจังหวัดปราจีนอยากจะพัฒนาท้องถิ่นขนาดนี้เลยเหรอ เขาถูกไหมผมก็ไม่รู้จักตัวเขาหรอกกระทั่งไอ้สามีเขาผมก็ไม่เคยไปสนใจ มันก็ไม่ใช่ว่าเราไปมองแล้วเราตัวโตรุ่นใหญ่อะไรนะแต่มันเพราะผมไม่รู้จะไป สังสรรค์สุงสิงอะไรมันไม่ใช่งานหรือธุระอะไรที่ผมจะต้องไปยุ่งเกี่ยวพวกเขาเลยแต่พี่ธรน่ะได้เพราะมันคุยเรื่องการเมืองเรื่องท้องถิ่นอะไรของพี่เขาจังหวัดพี่เขานั่นนี่ยังไงผมก็ประสบการณ์ต่างประเทศอะไรก็คุยกับพี่เขาใช่ไหมก็นำมาช่วยกันในพื้นที่พี่เขาโดยผมก็ไม่ได้ มีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องหรือจะไปสนใจงบประมาณของอบจ.ของจังหวัดอะไรมีทั้งไหนอะสจ.ของเขาไปถามที่ พี่เคยไปยุ่งไหม สักคนนะพอเห็นหน้าชื่อบางคนก็ยังจำไม่ได้แต่ก็แค่เขาทักทายสวัสดีผมก็เท่านั้นเองนะผมไม่ได้มีวาระไม่มี hidden agenda อะไรเหมือนไอ้หลายๆคนพวกนั้นเลย
ครับพี่สันธนะครับถ้าสมมุติว่าโกธรแกรู้ว่าสจยังลงสมัครสจอยู่พี่คิดว่าแกคิดยังไงบ้างครับ
ผมไม่ตอบเลยไม่ได้นะแต่ผมเนี่ยในใจเนี่ยผมมีอยู่แล้วแล้วถ้าพี่ธรถามผมว่าไงผมก็จะบอกพี่ธรเลยพี่ <laughs> ถูกไหมผมจะบอกพี่ธรเลยสถานการณ์มันเปลี่ยนพี่ วันเวลาเปลี่ยน คนแม่งก็เปลี่ยนด้วยเพราะฉะนั้นมันมี ได้คนเดียว
อืม
แล้วหนึ่งเดียว ที่เหมาะสมที่สุด ไม่ใช่พี่ธรแล้วจะเป็นใครแต่ต้องพี่เขาตัดสินใจไม่ใช่ผม นะ
อืม
บอกแล้ว นะ
หมายถึงว่าจะไปถามว่าใครจะมาสู้กับคุณจอย
แล้ว
จะเอาใครอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็
อืม
พี่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาเคยพูดแล้วแต่เขาพูดในสถานการณ์ตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุรุนแรงอะไรแล้วก็มาป้ายสีให้พี่เขาต้องมาเสื่อมเสียชื่อเสียงขนาดนี้แล้วสิ่งที่พี่เขาจะกลับมาได้คืออะไรก็ต้อง พี่ธรดิ ก็ต้องตัวพี่เขาสิถูกไหม แล้วทุกอย่าง มันก็จะเห็นเองใช่ไหมว่าใครรักเคารพนับถือพี่ธรจริงไหมหรือมันมาเพื่อผลประโยชน์ของพวกมัน ก็เดี๋ยวรอคำตอบนี้ ให้พี่เขาตัดสินใจ
ครับ
นะ
พี่สันธนะครับพอดีมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าในวันที่สจโต้งเนี่ยกลับรถกลับไปหาโกธรเพราะว่าเคยมีสายโทรเข้าไปหาโกธรแล้วปลอมเสียง ว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งเนี่ยแล้วทีนี้โกธรบอกว่าไม่สนับสนุนสจโต้งในการลงนายกอบจในครั้งนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้นอันนี้เราพอทราบบ้างไหมครับ
ไอเรื่องเอาอันนี้ผมไม่ทราบไอรายละเอียดแบบนี้ผมไม่ทราบผมก็ทราบอย่างที่พี่ธรเขาบอกพี่ก็ ไปเวลาพี่เขาไปหาหมอก็รักษาที่กรุงเทพผมก็เคยเจอพี่เขาที่โรงพยาบาลใช่ไหมที่กรุงเทพนะ พี่ก็จะกลับมาพักผ่อนมันก็จะมาพบพี่ก็อยากคุยที่ไหนล่ะพี่ก็อย่างที่เนี่ยเป็นข่าวก็จริงอันนั้นน่ะพี่เขาบอกว่าเอามันอยากมาก็เอามาแต่มันมาก็ต้องมาคนเดียวเข้ามาคุยหรือมากับใครไอ้ที่พี่เขาอนุญาตให้เข้านะเพราะมันมากันเนี่ยเยอะแยะไปหมดข้างนอกบ้านแล้วมันก็มืดไม่รู้ใครเป็นใครใช่ไหมมึงก็มาก็มาเข้ามาไอ้ถึงบอกว่า พนักงานสอบสวนนะที่ผมฟังจากน้องๆคำร้องฝากขังเนี่ย เห็นมีบางสำนักเอาไปเล่าให้ฟังเฮ้ยผมเห็นมันในคำร้องฝากขังต้องเข้าใจ พนักงานสอบสวนต้องบรรยายพฤติการ แห่งคดี แต่บรรยายเนี่ยที่ฟัง เอามารวมเบ็ดเสร็จเป็นเหตุการณ์เดียวทำไมไม่พูดแล้วว่าพี่เขาคุยเสร็จแล้วมันออกไปแล้วแล้วมันเสือกกลับเข้ามาอีกรอบเนี่ย ไม่เห็นมีอันนี้เดี๋ยวผมจะขอดูสำเนาคำร้องฝากขังของพี่เขาว่ามันมีบรรยายเหตุการณ์นี้ไหมถูกไหมถ้าไม่มีเนี่ย จะบอกว่าพวกคุณบกพร่อง มากเลย นะแล้วคุณบิดเบือนนะซึ่งอันนี้ผมยังไม่ทราบเพราะยังไม่เห็นนะถ้าปรากฏว่าการบรรยายพฤติการของคดีเนี่ยถ้าบรรยายรวมแบบอย่างนั้นเนี่ยเพื่อคือแน่นอนเพราะเพื่อ ความประสงค์ก็เพื่อให้ศาลท่านพิจารณาแล้วนะจะไม่อนุญาตให้ประกันตัว พี่ตอนถูกไหมถ้าเรื่องนี้นะถ้าเกิดขึ้นจริง ต้องดำเนินการละต้องคนที่เป็นยื่นคำร้องนะหรือคนนะที่รับผิดชอบคดีนี้ เรื่องนี้ถือว่าผมถือว่าเสียหายนะเสียสิทธิ์นะความชอบธรรมของผู้ต้องหาในคดีใช่ไหมเพราะอย่างที่พูดไง ก็มันออกไปแล้วมันเสือกกลับเข้ามาทำไมแล้ว พูดแบบทางนักเลงที่ผมก็บอกไปอ่ะเฮ้ยมันมารอบแรกไม่มีแน่
ค่ะ
ไอ้รอบสองมันไม่เข้าออกไปแล้วนะไปริมรั้วออกนอกรั้วเปล่าผมไม่ไปถามขนาดนั้นแต่มันก็ออกกันไปตรงนู้นนะไปมืดๆอะไรแล้วมันเสือกกลับเข้ามาอีกรอบนี่ คนเดียวในความหมายคือยังไงและไอ้คนนอนในบ้านนั่งในบ้านอยู่ในบ้านมันก็ต้องปุ๊บปับปุ๊บปับกันแล้วเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะถูกไหม
แต่ตอนนั้นที่ถามรายละเอียดจากโกธรไม่ได้มีการบอกว่ามีสายโทรเข้ามาก่อนที่จะเข้ามารอบสองไม่ได้มีแบบนั้น
ไม่มีนี่พี่เขาไม่ได้พูดก็พี่เขาบอกก็เข้าห้องนอนแล้วแล้วมันยังเสือกจะมาคุยอะไรอีก
อืม
นั่นไงถึงเป็น เหตุที่ผมถามพี่ธรพี่แล้วมันกลับมาทำไมอีกรอบ
อืม
พี่เขาก็ถึงพูดไงเรื่องเงินน่ะถูกไหมเพราะอะไรก็ไปดูวงจรปิดข้างนอกจะพอเห็นไหมว่ามันกลับไปปุ๊บมันไปคุยอะไรและไอ้คนที่ทำให้ไอ้เนี่ยมันตายเนี่ยนะก็คือไอ้โทรศัพท์ที่สั่งให้มันกลับเข้าไปอีกรอบถ้ามันไม่กลับไปอีกรอบมันจะตายไหม ถูกไหมเด็กในบ้านมันจะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมอะไรไหมไอ้ข้าวของหยิบฉวยในบ้านปืนผาหน้าไม้มันธรรมดาแล้วทุกที่ทุกบ้านเนี่ยมันลูกน้องมันก็เหมือนคนของเราไอ้เราไปไหนมาไหนเราไปพกสองกระบอกซ้ายขวาไหม ของไว้ตรงไหนมันก็ต้องรู้ของพี่ทอนเขาอยู่ในบ้านมันก็ต้องรีบไปเตรียมสิเฮ้ยมันมารอบนี้ถูกไหมแล้วมันก็เห็นท่าทีเนี่ย เห็นมาตลอดแล้วก็รู้ว่าไอ้นี่ยังไงใช่ไหมกับพี่เขาถามอย่างพี่เขา เขาต้องพูดไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มาเองต้องระมัดระวังก็เห็นพฤติการมันขนาดนี้แล้วอ่ะมันไม่ต้องมันออโต้เลยมันก็ต้องเตรียมตัวถูกไหมจะมามีอะไรกับลูกพี่เขาไหมแล้วเขาอยู่ในบ้านกันนะใช่ไหมแล้วมาให้มันมาทำอะไรลูกพี่เขาในบ้านนี่มันแม่งโทษเถอะมันไม่พวกมันจะอยู่กันได้ไหมล่ะ มันก็ต้องเตรียมใช่ไหมแล้วในใจมันก็มี มันมีอยู่แล้วด้วยอ่ะถูกไหมถ้าวันนี้ในบ้านขนาดในบ้านลูกพี่นะมึงยังจะทำลูกพี่อีกเนี่ยมันใครยอมไหม ไม่ตีมันไหมถูกไหมเอาปืนมีก็ต้องยิงก็มีปืนก็ต้องถึงต้องยิงมันไงแล้วไปโคตรอะไรถึงบอก พวกคุณทั้งหมดนะไอ้ใครเนี่ยสั่งให้มันกลับเข้าไปอีกรอบมึงรับผิดชอบชีวิตนี้แล้วกันไม่ใช่พี่ธรบอกไว้ด้วยนะ
หมายถึงโทรศัพท์สายโทรศัพท์เนี่ยไปที่โกธรหรือเปล่าอันนี้ไม่มีข้อมูลแต่ว่ามีที่โทร
อ๋อไม่ เชื่อว่าไม่มีเชื่อว่าไม่มีเพราะพี่เขาเป็นคนบอกเองว่าเขาพูดกับผมนะแต่รายละเอียดตรงนี้มันอาจจะเป็นเล็กน้อยผมไม่ได้ถามแล้วไม่พี่เขาไม่ได้เล่าใช่ไหมคือแต่พี่เขาบอกว่าจบแล้วแต่ไอ้รอบสองมันกลับมา ไอ้ค่ารอบสองกลับมาเนี่ย ผมถามถ้ามันฟังไม่ขึ้นพี่เขาก็พูดไงมันกลับมามันต้องการเลยตัวเลขต้องการให้รับปากเลยไอ้พี่เขาก็ เขาก็อยากจะพักผ่อนแล้วล่ะเขาจะรับปากก็อาจจะรับส่งแม่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหน้าเพื่อมันจะได้ไปแต่นี้มันเข้ามารอบหลังก็ช่วยไม่ได้เนี่ยมันเลยไม่ได้กลับออกไปก็ดีมันได้ทำหน้าที่ดูแลพี่เขาที่บ้านนี่ตลอดไป นะขอบคุณเอาเท่านี้ก่อนไหม
โอเคนิดนึงค่ะพี่คะถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้มีสิทธิ์ในการเข้าไปเยี่ยมจะยังไงต่อจะประสานทางญาติหรือว่ายังไงเพราะว่ามันต้องมีรายชื่อก่อนที่จะส่งไป
ใช่ใช่คือผมเพิ่งมาวันแรกนะ
อืม
ก็เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกับทางราชทัณฑ์เขาก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมก็รู้จักกับพี่เขา
อืม
แล้วเดี๋ยวเอาชื่อผมส่งเข้าไปให้พี่ธรถ้านี่เป็นสิทธิ์ของพี่เขาไอ้ระเบียบว่า10 คนเนี่ยมันเป็นเรื่องกำหนดกันเองแต่พี่เขาเสีย
ค่ะ
อิสรภาพอยู่ข้างในถ้าพี่เขาเต็มใจให้ผมเข้าไปผมว่าระเบียบเนี่ยมันเป็นแค่ระเบียบไม่ใช่กฎหมายผมว่าทางราชทัณฑ์เขาก็น่าจะผ่อนปลนให้ผมนะน้องๆในราชทัณฑ์เขาก็รู้จักผมพอสมควรทุกระดับนะเขาก็ต้องเข้าใจในสถานการณ์อย่างนี้เขาจะต้องมากีดกันอะไรอ่ะใช่ไหมก็ให้มามีโอกาสได้พบได้พูดได้คุยนะอย่างน้อยก็เพราะว่าทางญาติเขาผมไม่ทราบว่ามาไหมหรือมาเยี่ยมหรือยังผมไม่ทราบใช่ไหมอันนี้เขาก็ไม่ได้มาบอกกล่าวพวกเราความเป็นห่วงใยสำหรับคนที่ยังรักชอบ พี่ธรอยู่ก็อยากทราบเหมือนกันใช่ไหมพวกเราก็เหมือนกันนะเพราะเมื่อเข้าไปผมว่ามันก็จะได้บอกกันได้นะเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องอย่างนี้นะมันเขาก็น่าจะให้สิทธิ์ผมที่จะได้เข้าไปพบพี่ธร ครับ
แล้วท่านเตรียมอะไรมาเยี่ยมครับวันนี้ครับ
โอ้ไม่ต้องเตรียมหรอกเดี๋ยวปั๊บนะเดี๋ยวผมก็จะบอกถามพี่เขาว่าพี่เขาอยากจะทำยังไงในระเบียบของราชทัณฑ์ที่ทำได้เดี๋ยวผมก็ฝาก ทางนี้ให้ช่วยจัดการให้นะผมก็บอกแล้วไงเตรียมมาใจเกินร้อยอยู่แล้วไอ้ที่มาใช่ไหมอยากจะคุยเนี่ยมันเป็นประเด็นในเรื่องปากท้องพี่กับผมเขากินเที่ยวกันอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่วันนี้ไอ้ที่มันอยู่ในใจทั้งหมดเนี่ยจะได้คุยกันใช่ไหมแล้วจะได้หาแนวทางคนนอนข้างในมันไม่ได้สุขสบายหรอกคืนหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปแล้วสมควรไหมสำหรับพี่ ทอนถูกไหมควรไหมเรื่องทั้งเรื่องแบบนี้ควรที่พี่เขาทำงานการเมืองมาขนาดนี้ ค่อนชีวิตแล้วต้องไปอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นเรื่อง เป็นธรรมกับเขาไหมแล้วเขาทำไหมล่ะ ถ้าเขาเป็นคนสั่งการอย่างไอ้พวกไอ้พ่นน้ำลายพวกนั้นก็ มันก็ไม่เป็นไรแล้วพี่เขาจะคิดจะทำไหมคนทำการเมืองมาถึงบ้านปลายชีวิตเนี่ยชื่อเสียง จะมาเสียกับไอ้เรื่องแพ้ไอ้เด็กอย่างนี้คนเดียวเหรอพี่เขาถึงทนมาตลอดนะพูดกับผมพี่เขาก็ทน ถึงบอกถ้าจะยิงมันเนี่ยยิงมันไปตั้งนานแล้วล่ะไม่มารอจนแค่วัน ที่11ที่เกิดเหตุหรอกนะเพราะฉะนั้นมันยังไงก็ไม่ใช่ด้วยเหตุด้วยผลอะไรทั้งหลายเรื่องนี้ถ้าแม้ว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่ธรเลยนะผมก็ยังไม่เชื่อนะแต่เผอิญมันมาอยู่ข้างในเลยได้คุยได้พบได้เจอกันคบกันมาไม่ใช่เพิ่งรู้จัก เขาก็เป็นนักการเมืองที่เป็นผู้ใหญ่สำหรับผมถือว่าเป็นพี่คนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอะไรไม่จะมาออกตัวหรอกไอ้นี่มัน คนอย่างพี่เขาอะใช่ไหมคนอื่นเรายังช่วย แล้วอย่างพี่ธรนี่รู้จักกันประมาณนี้ขนาดนี้แล้วเราไปนิ่งเฉยดูได้ไปนั่งกินนอนอยู่ได้ไงล่ะ มันก็ต้อง มาแล้วหลังจากนี้ก็มันคือ มันต้องแก้ไขปัญหาละใช่ไหมนะอย่างทั้ง3ประเด็นทั้ง3เรื่องนะมันต้องมีคำตอบนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตผมนิดนึงนะถ้า
พี่สันเข้าไปขออีกนิดนึง การที่พี่ออกมาแบบเนี้ยแล้วไม่กลัวเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมเหรอครับ
โอ้ผมก็โดนมาตลอดอะนะไอ้ผมไม่เรื่องอย่างเงี้ยมันไม่รู้มันเหตุการณ์อะไรเวลามันมี
อ่าฮะ
เมื่อไหร่นะผมแม่งก็สวนกับเขาตลอดทุกเรื่องอ่ะ
อืม
ก็มันไม่ใช่ไปตั้งใจจะสวนนะผมก็ไม่ใช่ เป็นคนแบบนั้นสังคมผมก็ต้องอยู่ กับพวกน้องๆเหมือนกันแต่มันเหตุการณ์เมื่อมันไม่ใช่แล้วเรื่องจริงมันผมอยู่บนความจริงความถูกต้องอ่ะผมไม่ได้กังวลสนใจอะไรใคร นะ มันก็เดี๋ยวรับฟังเชื่อผมก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ปล่อยมันเถอะเหลืองมันถูกไหมให้มันไปพูดไปพ่น
ได้ครับให้พี่สันธนะได้เข้าไปเยี่ยม
นะขอเวลาเอา
เดี๋ยวออกมาแล้วคุยกันอีกรอบนะพี่นะ
นะโอเคครับขอบคุณนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับทางด้านนายสันธนะ
เดล
กันซีนกันซีน
ว่าอยากจะขอเข้าเยี่ยมทางด้านโกธรนะครับแล้วก็รู้ว่าหลังจากนี้นะครับ ยังไม่ได้เข้าเยี่ยมโกธรนะครับ ครับ เป็นคนที่ มั่นใจพอสมควรกับตัวของโกธรนะครับหรือว่านายสุนทรวิลาวัลย์นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่มีการประกาศกร้าวออกผ่านสื่อมวลชนเลยครับว่าในวันนี้เนี่ย จะเอาตัวเองเป็นสำคัญเลยนะครับทางด้านโกธรเนี่ยหลบหนีไปเพื่อเอา นะครับคุณครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็มีการนะว่า
ได้
จะมีการ
ว่า
รวมถึงการ
คือ
เปลี่ยนแปลงยังไงทำให้ ตอนนี้เนี่ยทางด้านนายสุนทรเนี่ยเข้ามาหาในเรือนจำได้ครับซึ่งก็ต้องรอติดตามนะครับว่าหลังจากนี้ทางด้าน
เอาแล้ว
นายสันธนะนะครับที่เข้าไปประสานแล้วก็ว่าจะขอพบทางด้านนายสุนทรวิลาวัลย์นะครับจะได้เข้าพบหรือเปล่าได้เข้าเยี่ยมไหมเนี่ยนะครับ แต่ว่าในวันนี้ถามว่าพกอะไรมานะฮะในการเยี่ยม เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นการพกใจมาเยี่ยมนะครับคุณครับ
เกมเปิดสายหน่อย